สวัสดีครับทุกคนวันนี้พ่อบ้านมือใหม่จะมาทำเมนูสุดประหยัดอิ่มได้ด้วยงบเพียง สามสิบ บาท นั่นก็คือเมนูผัดกระเพราปลากระป๋อง วัตถุดิบของเราก็มีปลากระป๋อง กระเพรา หอมซอย พริกกระเทียม แล้วก็เครื่องปรุงรสดังนี้เลยครับ เรามาเริ่มจุดแก๊สตั้งกระทะกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ พอกระทะร้อนได้ที่เราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้เจียวลงไปครับ ความเผ็ดแล้วแต่ความชอบของเรานะครับ เจียวพริกกระเทียมให้เกิดความหอมครับ เจียวพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่ปลากระป๋องครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดได้ที่แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันครับ ผมก็จะใส่น้ำล้างครกไปนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำนิดหน่อยนะครับ ชิมดูก่อนครับเพราะว่าปลากระป๋องแต่ละกระป๋องรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีเค็มบ้าง เค็มมากเค็มน้อยนะครับ เรามาเริ่มปรุงด้วยซอสหอยเลยครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับ ผงปรุงรส ขั้นตอนนี้ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ชิมครับ ปรุงได้รสที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบกะเพราแล้วก็หอมซอยนะครับ ที่เราซอยเตรียมไว้นะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนูผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เมนูง่ายๆนะครับ งบเพียง สามสิบ บาทนะครับสำหรับสิ้นเดือนอย่างนี้นะครับ เมนูสุดประหยัดเลยนะครับ แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้ก็ช่วยให้เราประหยัดและเซฟค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะครับสำหรับเมนูง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้านะครับพ่อบ้านมือใหม่จะมาทำเมนูอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ